ครับสวัสดีครับ เจอโปรโอ่งเช่นเคย วันนี้มาขุนตาลครับ คอร์ต 4 เห็นลูกไหมครับ ลูกสูงกว่าขา slope เหตุผลก็คือว่าเราไม่รู้จะ การ slope ลูกสูงกว่าขา เราไม่รู้จะโชกเท่าไหร่ การโชกก็คือว่า หมายความว่าเรายืนต่ำกว่าลูกเห็นไหมครับ พอยืนต่ำกว่าลูก เราก็เข้าไปสวิง สวิงใกล้ๆลูก ถ้าโดนหลังลูกเข้าไปอีก เราก็โชกเข้าไป เนี่ยเดี๋ยวโปรสาธิตนะครับ มาดูนะครับ เห็นไหมครับ ยิงใกล้ๆ จับไม้โชกเท่าไหร่ไม่รู้เหวี่ยงเข้าไปครับ เรื่อยๆ พอเล็งใกล้ลูกลงหลังลูกใช่ไหมครับ หลังลูกเราก็จะโชกเข้าไปอีก โชกให้ต่ำโดยการตีเหล็กสั้นนะครับ เหล็กสั้นระยะตรงนี้115 หลา แต่โปรตีไป130พอเราจับโชกครับ แล้วลูกตำแหน่งเผื่อขวา มันจะเข้าซ้ายนะครับ สวิงลงดูนะครับ โปรสาธิตครับ ตีแล้วนะครับ เผื่อขวา นะครับตีข้างบน สวยงามมากครับ แล้วก็สังเกตว่า เวลาเราตีจุดหลักจริง ๆ แล้วคืออะไร จับแล้วโชกลงไปแล้ว เราไม่รู้ว่าจะโชกเท่าไหร่ ไม่มีสูตรมาตรฐาน เราก็โชกไปลองใกล้ๆลูกว่ายังโดนหลังลูกอยู่ ลงหลังลูกอยู่ เราก็จับสั้นเข้าไปอีก สวิงอีก ถ้าลงพอดีระดับลูก ตรงนั้นคือจุดพอดี เราก็เลื่อนตำแหน่งลูกมาขาขวา แล้วจุดหลักก็คือตีเผื่อขวาไม่ต้องมาก เราสามารถบล็อกข้อซ้ายได้เพราะเป็นเหล็กสั้นนะครับ แล้วก็ลองไปลองดูนะครับ แล้วคอยติดตามโปรครับ กดติดตามโปรครับ สวัสดีครับ เจอคลิปหน้าครับ สวยงาม วิวสวยครับขุนตาล โอ้โห สวยงามมาก เดี๋ยวคอยติดตามโปรโอ่งใหม่นะครับ สวัสดีครับ